น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินก่อนเด้อ เดี๋ยวปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวที่เอาตรงหัวหอมใส่ไปก่อน ไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยทีเด็ดค่ะ ทีเด็ด <laughs> ยกปรุงเครื่องไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ที่เอานี่ อันนี้อันต้มไว้เปื่อยแล้วค่ะ อันนี้ต้มไว้ ต้มก่อนแล้วนะคะเนาะ ต้มไว้เปื่อยๆ แล้วก็จะเอามาลงที่หลังเนาะ อันนี้คือไอ้อะไรนะ คุณเท้าค่ะ <laughs> อันนี้คือคุณเท้านะคะ จะได้แบบนัวๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวเบาไฟแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เบาไฟไว้ค่ะ นี่ก็จะเอาคุณเท้าไก่ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ น้ำยาขนมจีนค่ะ มื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้ก็ยายอกะ สู้ที่นั่นที่นี่เนาะค่ะเนาะ มากัน นี่ค่ะ เรียบร้อยก็แล้วก็ปิดฝาจักหน่อยนึง พี่น้องจ๋า ปิดฝาจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาแป๊บนึงค่ะ ฝาแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ตัดต่ออย่างนี้ค่ะ แบบท้ายแบบอันนี้เลย <laughs> ปิดฝาไปแป๊บนึง เพราะว่าอันนี้ยายอต้มไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็เพียงแต่ว่าเราเอามาลงซื่อๆ เนาะค่ะ ยายอตอนนั้นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ให้เดือดสักแป๊บนึง ครับผม กับข้าวครับผม เดี๋ยวสักแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเอาไอ้อันนี้ลงไป โรยอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะเนาะ เดี๋ยวปิดแล้วก็ที่เอาอันนี้ลงไป หัวหอมค่ะ เอาหัวหอมลงไปค่ะ ที่มันสุก ต้นหอม จะได้หอมนะคะ น้ำยาขนมจีนค่ะ น้ำยาป่าเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าใส่คุณเท้าไก่ด้วยค่ะ ใส่คุณเท้าไก่ไปด้วยนะคะ เดือดเดือดเดือดค่ะ เดี๋ยวเบาๆ ไฟนิดนึง จ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ เปื่อยแล้วค่ะ เพราะว่ายายอต้มไว้แล้วค่ะ เท้าต้มไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมได้เลยค่ะ